สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยได้มาเห็นว่าเพิ่งเลิกเรียนแม่นบ่ครับ
สวัสดีค่ะ นี่ไม่เลิกแล้ว
เลิกเรียน
เลิกเลิกเลิกเรียนแล้ว
แล้วแฟนเลิกหรือยังครับ
ยัง
ยังยังคบกันอยู่
คุณอยู่
คุยโทรศัพท์กันตลอดไหม
หลายคน
กับแฟนใช่ไหม เขาเป็นคนดีไหมครับ
คนดีเพราะว่าจะมีลูกด้วย
มีลูกด้วยกัน กี่คนนะ
คนเดียว
คนเดียวผู้ชายสองผู้หญิงสอง
ปีสอง
ผู้หญิงสองนะฮะแต่มีลูกคนเดียว ผู้ชายกี่คน
คนเดียว คนเดียว
ลูกกี่คนนะ
ลูกหนึ่งลูกสามเดี๋ยวได้ลูกมันโตแล้ว
ลูกหนึ่งฮะ โตแล้วนะครับผม
มันอยู่กับพ่ออยู่ที่งานใช่ปะ
อันนี้เพิ่งเลิกเรียน อันนี้คือ
เหมือนกันบ้านให้ครูไม่ให้ให้เราเสียจากบ้าน
ในบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือแอมมี่ปากหวานใช่ไหม ลองพูดดิ แอมมี่ปากหวาน
ไม่หวาน
แอมมี่ปากหวาน
น้องแอมมี่ปักหวาน
เออชอบไหมชื่อนี้
ทีนี้ค่ะ
ชอบนะ เอาอย่างนี้ อันนี้กอไก่
อันนี้เขียนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เอางี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เราจะมาทดสอบว่าเฮ้ย แอมมี่จะ เอ่อเขาเรียกว่ากอไก่เนี่ยท่องได้ไหมเนาะ เดี๋ยวมาลองเชากันแล้วกันนะ พี่ก๊อตจะบอกกกอไก่แล้วก็พูดตามเลยนะกอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวดของเรา
คอควาย
ขอควายเข้านา
คอคน
คนคือขัง
คอระฆัง
ขังฟังฝา
งองู
ใจกล้า
ยังอีกวะ
มันต้องช่วยเสียงงงงูอย่างเงี้ย
จอจาน
ใจดี
ชอชิง
เรื่องสิ่งเขาสร้างกันเนี่ย
ชอชิง
คือสิ่งที่ดัง
ชอช้าง
วิ่งหนี
ซอโซ่
เสือราเสือ
ล่ามพี
นะพี่
ซอกระเซอ
เพื่อกัน
ซอเสือ
เสียละขนอง
ออ่าง
อาขนอง
ออ่างเมียง
หกโต
ฮอนฮูก
แล้วหก
ตา
โต
นี่ปรบมือ
เอิร์ธ ตอบได้อ่ะ
อันนี้คือน้องมีความสามารถนะฮะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่มีการไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษานะครับ อย่างสูตรคูณได้ไหม
ได้อยู่
อ่า อย่างสองหนึ่ง สองหนึ่งเป็น
บินบวกหนึ่ง
สองสองเป็น
บวกสาม
สองสามเป็น
บวกสี่
สองสี่เป็น
เป็นสาม
นี่ฮะ เป็นสูตรคูณขนาดแม่สองเขายังได้นะฮะ ภาษาอังกฤษได้ไหม ภาษาอังกฤษ A B C ได้ไหม
ไม่ได้
A
นี่ไงเอฟเขียนได้เนี่ย
อันนี้กอไก่ อ่าลองเขียนดู อ่าลองเขียนดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้ได้ไหม
นี่ไงเอฟเขียนอย่างนี้ไง
อ่า เรามาดูว่าน้องจะเขียนได้ไหมนะครับ
เอา
ลองดูดิ ความสามารถไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษานะครับ คนเรา เอาเขียนกอไก่ ลองดู เห็นไหม อ่าสวยงามมาก อะไรต่อ
อันนี้กอไก่ไม่ได้เลยสองหน้า
แล้วฝั่งนี้อะไร
แล้วคอควายกัน
ขอไข่ล่ะ
ขอไข่อยู่อยู่นี่
เอาขอไข่ก่อนก็ได้
ขอไข่
เออ อันนี้เอียงเนี่ยปอปลาหรือเปล่า ขอไข่ล่ะ อันนี้อะไร ขอควาย
คอควายได้เลย
เออ โอเคพอแล้วอ่าได้ไหมถามถามถามพี่น้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ถามพี่น้องที่ได้ไหมคะ
ได้อยู่
ถามเขาว่า หนูหนูหนูเขียนสวยไหมคะเอาดิ
เสียงเสียงสวยไหมคะ
เออ แล้วอย่างสีนี่ได้ไหม
ได้
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีเขียว
สีเขียว สีเขียวนะฮะ แล้วสีนี้ สีนี้สีอะไร
อันนี้สีแดง
สีแดงนะฮะ แล้วสีนี้ สีนี้สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวฮะ เฮ้ยทำไมสีเขียวมันเหมือนกัน อันนี้สีอะไร
อันนี้สีฟ้าเนี่ย
อันนี้คืออะไร
รางลบ
นี่ ทีนี้เราได้ทดสอบแล้วว่าเพิ่งเลิกเรียนมาใช่ไหมฮะ
นี่ให้ไม่ทันไปค่ะ
ยังไม่ได้ไป
อันนี้มันเสาร์
วันนี้วันอะไรนะ
มันอาทิตย์
วันนี้วันอะไร
มันเสาร์
วันเสาร์ได้ไปเรียนไหม
นี่ไม่ไป
ทำไมไม่ได้ไปครับ
มันหยุด
วันหยุดนี่เขารู้จักฮะวันหยุด เอางี้ฮะเราจะมี เกมให้เล่น ย้อนหลังวันเด็ก
มันเด็ก
อ่า
มันปี
ชอบกินไอติมไหมฮะ
ชอบกินแล้วอ่ะ
ชอบกินไหม
กินอยู่
ก็ซื้อซื้อไอติมมาหนึ่งแท่ง อยากกินไหมครับ
กินอยู่ค่ะ
อยากกินตบมือ
ก็จับมือแล้ว
โอเคเปิดตู้เย็นเลย เปิดตู้เย็นเอามา นั่นไหนในถุงเอามาเร็ว
อ๋อเออ
เอามา
โอ้อะไรเนี่ย
ไอติม
อะไรใหญ่จริง
เอามาหมดเลย อืม อันนี้ลงมานี่ข้างล่าง ที่ซื้อมาจาก นะฮะ เราจะมอบให้ น้องแอมมี่นะครับปึ๊บอ่าเอาไปเลย เป็นไงบ้างครับดีใจไหม
มีเงินใส่เกือบ
ไม่ดีใจไหม มีไหม
ไม่มี
ดีใจไหม อยู่นี่ อ่าเอาเป็นหนึ่งอัน นี่เก็บไว้ อ่า อ่ะ กติกาง่ายๆฮะวันนี้เราจะมาเล่นกัน กติกาง่ายๆ เอมมี่ต้องกินไอติมให้หมดภายในหนึ่งนาที โอเคไหมทำได้ไหม
ทำได้อยู่ค่ะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าคิด
โอ้โหได้แล้ว
อ่าร้องเพลง คิดซิคิดซิก่อนคาปูชิโน่
คาชิโน่
อ่าหนึ่งสองสาม คิดซิ
ขยะ
อ่าคิดซิคิดซิ
ฮิชิ อุ้ยมันมันอันนี้มันดิ้น
อ๋อคิดซิคิดซิคาปูชิโน่
มันชีที่เสียโน่นะ
เออ รสอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลต
อ่าโอเค
นี่ความจำนี่เคยกินช็อกโกแลตเลยเนี่ย
นับหนึ่งถึงเอาละนะทำทำเวลานะถ้ากินได้ภายในหนึ่งนาทีเราจะมีของรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้พร้อมแล้วหนึ่งสองสามกินเลย
ไปทางทางหลัง
ไม่ได้กินเลย กินเลยเอาเลย อ่าแทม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  แทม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 
น้ำหน่อยมันแข็งอยู่
อ่ะแขนเอาอะไรนะ
น้ำ
น้ำ แขนคืออะไร อ๋อมันมันแน่นท้อง อ๋อ น้ำอยู่ไหนวะ
เรียนบ้านยาย
น้ำ เรียนบ้านยาย อ่ะจับไว้ เอากินกิน
อันนี้มาจะก้อยกินแล้ว
กินกิน
อือหือ อร่อยแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยแล้ว ออกไปออกไปอ่ะ ออกมาแม่ อืม
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วรีบกิน ดูตึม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 น้ำมาแล้ว
รอครับ
อืม เย็นไหม
ไม่ยืน
อืม <laughs> ไม่เย็นแต่
น้ำลายออก
น้ำลายออก อ่า หมดไหม น้ำ อืม
เธอก่อน
ถือไว้ก่อนเอาใช้เราด้วยเคยกินไหมอันนี้เคยกินไหม
ไม่เคยกิน
อ่าอร่อยไหม
อร่อย
อ่า อันละเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อ่า อืม
ตั้งแล้วเจ็บขาแล้วเนี่ย
อ่า หาซื้อได้ที่ไหน
ในกิม
อ่า กินเลย
นั่งก่อน
มานั่งนั่งนั่ง อ่าวันนี้
เจ็บตีน
สิบกินแล้วแล้วแล้วเซเว่นมีไหม
มี
อ่า
มีคอมพิวเตอร์
คอนเทนเตอร์
มีโทรศัพท์
อืม
มาให้เราอะ
อืม
มักยากูจะไปเจอโทรศัพท์ไม่ดิฮะ
อ่า
มันไปซื้อด้วย
อ่าโอเค
ไปซื้อไหนก็โทรศัพท์นะ
บิ๊กซีมีไหม
มี
อืม
มาก่อนมาให้ซ้ำโทรศัพท์อ่ะ
โลตัสมีไหม
มี พอแล้วนี่
เออเอากินกินกินมันจะละลายเลยลูก
เปรียบ
หมดไหม
หมดแน่นอน มันมีอะไรออกแล้วด้วย อือหือ
ใส่ตู้เย็นไว้ไหม เนาะ อ่าไม่หมดหรอก ตู้เย็นไว้ อ่ะโอเคเป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเหมือนอะไร
คือช็อกโกแลต
เหมือนช็อกโกแลตแล้วมันเป็นอะไร
โอ้ยขาขา
มันเป็นอะไร
มันขึ้น ขึ้นเลยขาทุกวันน่ะ
ต้องทาครีมนะเนี่ยมาดูใกล้ๆ
นี่ไงขาแตกอ่ะ
เห็นไหมต้องทาครีมเยอะๆมีครีมไหม
มันไม่มีครีมอะค่ะเขาไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้อยู่
เออทาทาไม่ให้มันแตกนะครับ โอเคนะ
ยังดำหน้าอะไรที่ขึ้นนะ
อ่า ทางทีมงานเรานะครับได้นำของขวัญรางวัล มาให้น้องแอมมี่ปากหวาน
ใช่ค่ะ
ยินดีไหมครับวันนี้ดีใจไหม
นี่ใจอยู่
จะได้รับรางวัลนะครับ พร้อมหรือยัง
เขาหนาวค่ะ
พร้อมแล้ว ยืนขึ้นครับ
โอ้ยขันตัว เอาเป็นขาจะเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทาจะไปเกามัน
มันเช็บค่ะ
เออ
เช็บขาจัง
อ่ะหันหันหลังไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้น อ่าหันหน้าไปทางนู้นปึ๊บ นับหนึ่งถึงสามค่อยหันมานะหนึ่ง สองสามหันมา เป็นไงสวยไหม
โอ้ย
สวยไหม
สวย
นี่อ่ะใส่
น้ำหนาว
อ่ะใส่เลย ใส่เลย
อืม
ใส่เข้าไปเลย
อุ้ยนี่อุ้ยเลย
มือฝั่งนี้ด้วย ใส่เข้าไป
อ้าว อ้าวมือไหนไหนเนี่ย ยืนมือ
โอเค ไง ได้ไหม
ได้แล้ว
สวยไหม
แล้ว
สวยนะ ลองเช็คดูดิว่ากระเป๋าหลุดหรือเปล่ากระเป๋านั่นโอเคไหมลองเช็คดู
ไม่หลุดหน่อย
ลองเช็คดู กระเป๋ามันขาดหรือเปล่า มีอะไรไหมลองควักมาดูดิ
อู้โทรศัพท์นี่
อ่า เอามานะครับ ก็ อันนี้เปิดติดนะ เปิดติดไหมดู ติดไหม
นี่อยู่
ถ่ายกล้องได้นะ เล่น Wi-Fi เล่น YouTube ได้ ฟังเพลงได้นี่กล้อง อ่ะจับดู จับเลย
ใส่ขายใส่เสื้อผ้าด้วยขายด้วย
อ่ากดถ่ายตรงนี้ ลองถ่ายดูดิ อ่าลองถ่ายดู แชะอ่าหนึ่งสองสาม อ่า ดูตรงนี้ เห็นไหม เห็นปะ อ่าฮะ
ใส่ ชุดชุดโบราณใส่
สวยด้วย อ่า โทรศัพท์ที่มีอยู่ตอนนี้เปิดไม่ติดใช่ไหมฮะ
ไม่ติด
ทุกเครื่องเลย
สิบเครื่อง
ไม่ติดทุกเครื่องเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ก๊อตได้นำมาให้เป็นอ่า Samsung เอ สิบ นะฮะ มือหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่เครื่องดีนะฮะปกติก็หาซื้อมา ไม่รู้ว่าน้องจะเล่นได้เปล่านะฮะเราจะ แอมมี่จะเล่นได้ไหมเล่นเป็นไหม
ได้อยู่เป็นอยู่
เวลาโหลดแอปต้องเข้าไปที่อะไรโหลดแอปอะเข้าไปที่แอปอะไร
เฟซบุ๊ก
อ่าเข้าไปที่ Facebook นะฮะแล้วไปโหลดแอป โหลดแอป
มีแอป มีแอปแอปเพื่อนด้วย
แอปเพื่อนนะฮะเวลาโหลดเกมล่ะ
หลุดฟรีไฟเอา
Free Fire รู้จัก Free Fire
จำจำได้แล้วค่ะ
ต้องเข้าไปที่ Play อะไร Play อะไร
เอ เอ เอส
P A I S นะฮะรายเดือน รายเดือนหรือรายวัน
รายวัน
รายวันเพราะว่าต่างเรามีมี Wi-Fi ไหม
ไม่มี
เราจะเล่นยังไงไม่มี Wi-Fi
มีอยู่ เอาเบอร์ไปก่อน
Wi-Fi บ้านใคร
บ้านนาน้ำ
มีนะ
มี
รหัสอะไร
หักสอง
สองตัวเดียวเหรอ
หนึ่งและสาม
หนึ่งถึงสาม รหัสง่ายมากนะ
ได้อยู่
ได้อยู่โอเค อ่ะเดี๋ยวก็เข้า
นามามาแรงให้เราเห็นให้
โอเค อ่ะ ก็มอบให้น้องแอมมี่นะครับเป็น Samsung เอ สิบ อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า วันนี้ได้อะไรบ้าง
มันได้ไปทำให้กันบ้านค่ะวันนี้
อืม
มันได้ดี
วันนี้ได้อะไรบ้างนอกจากโทรศัพท์แล้ว
แต่แล้วไปรับของขวัญ ให้เพื่อนนะคะ
ดีใจไหม
นี่นี่ใจแล้วค่ะ
จะเอาไปทำอะไรบ้าง
ไปถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปเล่น
ติ๊กต็อก
TikTok เล่น
เต้นเพลงด้วยค่ะ
ฟังเพลง
ฟังเพลง
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
เพลงเห็นไปด้วย
แล้วจะดู YouTube ไหม
ดูค่ะ
YouTube ด้วย
ดูในติ๊กเกิลนะคะ
อ่าแล้วเป็นคนดีไหม
คนคนคนดีอยู่
วันนี้ได้อะไรบ้างหนึ่ง
หนึ่งหมวกไปสาม
วันนี้ได้อะไรบ้างหนึ่งไอติม
ในติม
สองอันนี้อะไร
สอง เสีย
อ่าสามได้อะไร
โทรศัพท์
อ่าได้สามอย่างนะ โอเคไหม
โอเคแล้วค่ะ
อ่า มีอะไรจะบอกพี่น้องไหม
บอกเขาซองสุดท้ายค่ะซองกอทูราค่ะ
อ่า
ป้าคนเหนียวนะคะจะเลิน
ข้าวเหนียวจงเจริญบอกพูดดังๆข้าวเหนียวจงเจริญ
คนเสียของเราเขาเลิน
อ่า อย่าลืม
ลืม
ติดตามกัน
เด็กตามซองสุดท้ายพี่ปุ๊กนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่
เพราะคุณมีตาให้เขาอยู่
ขอบคุณทุกคนที่รักและชอบ
ให้เราให้เขาชอบ
และเอ็นดู
เองดู
ก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ
ให้เห็นที่ไม่บ่อยๆนะคะ
วันนี้
วันนี้ต้องลาสุดท้ายไปที่นี่ก่อน
อ่า
คือได้เห็นดีโควิดระบาดด้วยของคนมีของเราได้
อยากจะบอกพี่น้องที่ เดินทางไปช่วงที่อันตรายโควิดเนี่ยต้องทำไง
ซึ่งเขาทำอาหาร
อะไรนะ
ทำอาหารจะทานอาหาร
ทำอาหารนะครับทำอาหารกินแล้วโควิดจะไม่มีนะฮะใช่ไหม
อาหารด้วย เพราะเห็นการระบาดน้ำท่วมไฟดับค่ะ
โควิดเนี่ยจะทำให้น้ำท่วมแล้วก็ไฟดับนะฮะใช่ไหม
ใช่
นะฮะ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ทำงาน รถไฟฟ้า
โควิดฮะ
รถรถไฟฟ้ามันมาอยู่มาซ่อมคน
รถไฟฟ้า มาช่วยทุกคน
ออกขึ้นจากบ้านนี่แหละ
อืมแล้วปีหน้าเนี่ยน้ำจะท่วมไหม
ไม่มาความมันอยู่ในป่า
อยู่ในป่า
ออกมาที่มาว่าหมดทุกคนเลย
อืมแล้วโควิดเนี่ยอยากจะ แนะนำพี่น้องเนี่ยยังไงให้ป้องกันยังไง
มันการตัวเพราะว่าน้ำท่วมมันอยู่บ้านเนี่ยเขาระวัง
โควิด อ่าเพราะโควิด
โควิดนี่มาแทนของโรคใหม่
โควิดจะทำให้น้ำท่วม
ให้น้ำท่วม
บอกให้พี่น้อง
วิธีที่เขาบอกมามาให้เขาเขากินสบายให้คนใจ ข้าวกล้องอย่างจะมีแค่นี้นะ
มีมีข้าวกล่องให้แน่นอนเวลาน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ดารานักร้องลูกทุ่งอะค่ะ
เขาก็จะมาช่วยเหลือ
มาช่วยเหลือ
เขาเรียกว่าถุงยังชีพ
คนที่กรรมการ
มีอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง
เขามากระป๋องมีขนมหวาน
อันนี้ช่วยเหลือโควิดใช่ไหม
โควิดทุกคนนะคะ
โควิดเนี่ยควรจะบอกพี่น้องให้ป้องกันยังไง
การโตถ้าสัตว์แม็กในในบ้านออกออกมา
ใส่แมส ใส่แมส
ใส่แม็กด้วย
ใส่แมสเวลาออกจากบ้าน
การการตัว ออกออกจากบ้านไม่ได้ขนาดไม่ได้
อ่าแล้วฉีดวักไหมวักอะไร
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์
อ๋อล้างมือแอลกอฮอล์
ล้างแอลกอฮอล์แล้วล้างขุดทวน
ทุกวันทุกวี่ทุกวัน
ก็โรงพยาบาลทุกวันค่ะ
ฉีดวัคซีนไหม
ไม่ฉีด
ทำไมไม่ฉีด
มันอยู่อยู่กับหมอ
อะไรนะ
อยู่กับหมอ
ต้องฉีดกับหมอ
ใช่
วัคซีนชื่อยี่ห้อวัคซีนอะไร
เซนซิเตอร์
ชื่อ ทรานซิสเตอร์มันคล้ายๆโรงแรมเลยนะ
ไอ้ก้อยนี่ที่เคยเป็นเนี่ย
เหรอ หายแล้ว
ไม่ใช่หายที่ได้ไปจอดอยู่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
แล้วก็ไปฉีดเลย
มันก็ฉีดอยู่กับหมอนั่นแหละไม่ให้เรา
ฉีด สรุปฉีดไม่ฉีด
ไม่ฉีดเพราะว่าไม่เคยหาไปอยู่ นี่มันหมอใกล้บ้านไง
ที่โรงพยาบาลวังสะพุง
เราคุง
ฉีดวัคซีน
ไม่ให้ฉีดเดี๋ยวได้ฉีดบ้าน
ป้องกันโค
กันโควิดระบาด
โควิดระบาด ยี่ห้ออะไร
ฮอนเอส นี่คนละคนละคนรหัสได้แหละ
ไปดูตามโทรทัศน์นะฮะ โอเคเนาะ
เพจอยู่พี่ปุ๊กไหนเนี่ย
โอเคนะ
เห็นแล้วค่ะ
วันนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับไทยที่เป็นกำลังแรงใจนะครับอย่าลืมนะฮะอยากอยากจะส่งของขวัญหรือ ครีมดูดูดิดูใกล้ดิเนี่ย ดูเท้าดิ โอ้โห อย่าต้องทาครีมนะเข้าใจไหม
มีซีบอกไม่ซีมาให้อยู่
เออเดี๋ยวพี่น้องจะส่งมาให้ โอเคนะ
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์สายชาร์จ นะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะสอนเล่น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีการเข้าไป ต้องเข้าไป
เข้าไปนี่เขาจะไปปุ๊ก
อย่าไปโหลด จะไปโหลด จะไปโหลดแอปอื่นๆมาใช้งานเนี่ย ต้องเข้าไปที่แอปอะไร
แอปที่มี Free Fire ก็ได้ค่ะ
Free Fire นะฮะ เมื่อกี้ Facebook มีสองแอปนะฮะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย